ครับคลิปนี้ก็ ฝากเตือนภัย สำหรับ ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ เมื่อน้ำท่วมขังเป็นเวลานานก็ เมื่อน้ำลดนะครับก็ควร ตรวจดูต้นทุเรียนของท่านนะครับ เนื่องจากจะมีศัตรูพืช เข้าทำลาย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่รักทุกท่านนะครับ นี้ผม Ronnarit Onthong ครับพา เพื่อนๆมาชม แปลงทุเรียน ของคุณลุงสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง ฝนตกต่อเนื่องมานานนะครับแล้วก็ สภาพมีน้ำท่วมขัง บริเวณนี้ด้วยนะครับทำให้พวกแมลงปีกแข็งแล้วก็หนอนระบาดอย่างรุนแรงนะครับนี่ครับ ดูสภาพใบของ ต้นทุเรียนเล็กต้นนี้นะครับเพื่อนๆครับ ดูครับ ทั้งใบอ่อนแล้วก็ใบแก่นะครับโดนหนอน แล้วก็ แมลงปีกแข็งเข้าทำลายนะครับนี่ก็คือเจ้าหนอนตัวที่ ผมว่านะครับ นี่ครับ เข้าทำลาย ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับหนอนตัวนี้จะกิน หมดนะครับดูครับ เยอะมากครับนู่นนะครับ ตัวนี้ถ้า ไม่ใช้สารเคมีก็ต้องใช้พวกเชื้อ BT นะครับ เชื้อพันธุ์ก็คือเชื้อ BT ดูครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าเป็นหนอนชนิดอะไร ครับ ตัวนี้เป็น แมลงปีกแข็งนะครับ กำลัง ปีนป่ายนะครับที่จะเข้ากินยอดอ่อนตรงนี้นะครับ โอ้มีแมลงหลากหลายชนิดนะครับ เข้าทำลายนะครับต้นนี้โดน เพลี้ยหอยนะครับทำลาย ก่อนแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้รับการ ฉีดพ่น สารกำจัดหรือป้องกันนะครับ คาดว่าคืนนี้ พวกหนอนตัวร้ายนะครับจะกิน ยอดอ่อนจนหมดเกลี้ยงนะครับดูครับมี หลากหลายสายพันธุ์นะครับดูครับ อันตรายมากครับ ชาวสวนมือใหม่ก็ ต้องระวังนะครับช่วงฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับ ดูครับ ไปหมดเลยครับยอดอ่อนครับ เละเลยครับ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากภัย สำหรับ ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ เมื่อน้ำท่วมขังเป็นเวลานานก็ เมื่อน้ำลดนะครับก็ควร ตรวจดูต้นทุเรียนของท่านนะครับ เนื่องจากจะมีศัตรูพืช เข้าทำลายอย่างรุนแรงครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ